ศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวส่องทุกๆท่านนะคะ ก็ใน part นี้จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายนปี 2019 สำหรับชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนา กรกฎนะคะ แล้วก็channel นี้นะคะยังใช้แบ่งหลักการแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ มาเริ่มต้นกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จริงๆ ชาวราศีกรกฎอ่ะ อ้อทำคลิปไปให้แล้วมันมีอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดอยู่ นะคะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบมากพอ แล้วก็เลยทำคลิปขึ้นมาใหม่ให้ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นดวงของชาวราศีกรกฎที่แท้จริงนะคะ กับสถานการณ์ความรัก พอที่จะเป็นแนวทาง guideline ให้ แต่อยากจะย้ำให้นะคะว่านี่คือเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ general reading เนาะไม่สามารถเอาไปตัดสินกับชีวิตของตัวเองได้ 100% จนกว่าคุณจะมาดูดวงส่วนตัวกับอ้อนะคะอ่ะมาเริ่มต้นการขออนุญาต ปรับกล้องให้เห็นหน้าไพ่ดีกว่า เสียงอาจจะอู้อี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เที่ยงคืนละ เพิ่งว่างมาทำคลิป ทำนายดวงให้นะคะ คิวค่อนข้างจะเยอะนะ เรียกว่ายาวเลย ยาวเลยดีกว่า แต่ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ แนะนำบอกกล่าวปากต่อปากให้ เรามาเริ่มต้นกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง Three of Pentacles สามเหรียญอยู่ตรงกลางของโชคชะตาเลยนะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมา จริงๆในดวงของคุณมีไพ่ The Moon เป็น Major Arcana อยู่หนึ่งใบ นี้เดี๋ยวจะดูให้อะไรที่มันขมุกขมัวอยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่สามเหรียญขึ้นมา บอกว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังมีการพูดคุยกับ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่คุณดีลอยู่ด้วย หรือว่า ก่อนหน้านี้อาจจะมีการหันหลังให้กันไปถอยไปคนละก้าว แต่คราวนี้มีการ comeback กลับมา แล้วมันเป็นเหมือนคุณเริ่มจะมีสัญญาใจต่อกันมากยิ่งขึ้น เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ ติดต่อกันนะคะ อย่าง แบบ สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นอะไรที่ ดูมีความหวังอะนะคะ ไม่รู้จะใช้คำพูดไหน <laughs> มันติดอยู่ที่ปาก เดี๋ยวว่ากันนะคะ เดี๋ยวพูดออกมาไม่ได้ ทีนี้ Three of Pentacles สามเหรียญของคุณเนี่ยเขาบอกว่าอะไรได้บ้าง คุณกำลังมีการพูดคุยเจรจา อาจจะพูดคุยกับคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้อ้อกำลังอ่านในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ คนที่ อยู่ในแบบคนที่มี เรียกว่าอยู่ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ทีนี้บอกว่าสามเหรียญขึ้นมาเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนสามคนกำลังพูดคุยกันพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตรงเนี้ย สามเหรียญมันคือเลขสามคือเลขแห่งการสังเคราะห์เพราะฉะนั้นคุณกำลังรวมตัวกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหมมีการ พูดคุยเกี่ยวกับการธุรกิจทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่าเป็นการร่วมลงทุนแล้ว มันเป็นอะไรที่แมทสอดคล้องกันด้วยอาชีพนั้นอาจจะมีความสอดคล้องกันหรือว่าการลงทุนที่ หวังผลแบบระยะยาว พยายามจะเป็นการผูกมัดกันและกันเอาไว้ด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะทีนี้ความเป็นสามเหรียญ มันจริงๆมันก็ดีอยู่มีสองถ้วยเข้ามาเป็นความที่จะเป็นคนสองคนกำลังแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อมองว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎคุณกำลังมีการสื่อสารกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วความรู้สึกแบบมันไปแนวเชิงที่ พลังงานบวกมากๆนะคะเพราะไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักนะคะอ้อมองว่ามันเป็นไพ่แห่งความสมหวังและน่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายไหมหรือว่าใครที่ยังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนตอนนี้แหละค่ะ ชัดเจนสมใจคุณเลยหลังจากที่คุณท้อคุณหันหลังให้เขาสักพักหนึ่งหรือเขาคนนั้นหันหลังให้คุณไปนะคะแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณพูดคุยกันนะคะคุณจะมีความสุขมากเนาะ มองเห็นอนาคตแต่ในระหว่างที่ ในช่วงที่พักเบรกไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันพอหันหลังให้ต่างคนต่างไปอ่ะมีเส้นทางชีวิตของตัวเองเนี่ยเพราะรู้สึกว่าตัวคุณอะค่ะเกิดความหวาดระแวงขึ้นมาเพราะเป็นเดอะมูนอะคุณไม่รู้เลยว่า อีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคนนั้นเขาอยู่ยังไงความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะมีใครมาแย่งอยู่หรือเปล่า Page of Swords ขึ้นมาเด็กถือดาบปัญหาก็คือ มันไม่มีอะไรเลยแต่ชาวราศีกรกฎค่อนข้างหวาดระแวง นะคะวิตกกังวลเพราะคนนี้นะคะคนที่คุณดีลอยู่ด้วยค่อนข้างจะเป็นคนเก่งหรือว่าเป็นคนที่เขาแบบ มีเสน่ห์เข้าสังคมเก่ง คุณจะกลัวความที่เขาเป็นคนเข้าสังคมเก่งคุยกับคนง่ายคบกับคนง่ายดูเป็นคนแบบร่าเริง นะคะตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ที่มีแรงดึงดูดแล้วคุณจะรู้ว่า คนเข้าหาเขาเยอะมากๆนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะเพราะว่าเป็นสามเหรียญหรือเป็นคนที่คุยเก่งนะคะอยู่ในแวดวงสังคมแห่งการทำงานที่พบปะ เจอผู้คนเยอะแยะนะคะมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องเลยนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณนะคะเกิดความหวาดระแวงเพราะว่าเป็นเด็กถือดาบขึ้นมา Page of Swords เนี่ย เด็กคนนี้แทนที่จะหันหน้าไปข้างหน้าเนาะแต่นี่หันหลังเอียงคอมาข้างหลังแล้วถือดาบพร้อมจะไฟอ่ะ ประมาณว่ารักของเราอ่ะ จะไม่ให้ ไปอยู่ใน มือของใครอีกคุณจะพยายามรักษา ความสัมพันธ์นี้เอาไว้แต่ความที่ความสามารถของคุณมันพยายามได้มากสุดแค่ไหนความเป็นไพ่เด็กก็มองว่า คุณอยากทำได้มากกว่านี้เหิมเกิมนะ ค่อนข้างเกรี้ยวกราดอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอาการที่หึงแล้ว แสดงออกได้ไม่มากอะค่ะหรือว่าคนคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวด้วยคนที่คุณดิวอยู่ว่าคุณอะ <laughs> กำลังหึงเขาอยู่ไหมเพราะเป็นเดอะมูนเข้ามาอารมณ์แบบ ไม่ค่อยเสถียรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันคนนั้นนะของคุณอ่ะเขาเดินทางไกลไหมเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเปล่าเพราะเป็นไพ่ Six of Swords ขึ้นมาแล้วก็8ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วก็ ในเรื่องของไพ่8ไม้เท้าเข้ามานะคะเขาเดินทางไกลเขามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องแยกกันอยู่นะคะอยู่คนละจังหวัดก็ได้ความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวกว่าจะได้พบปะเจอกันมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันแต่น่าจะมีการสื่อสารคุยกันผ่าน ไลน์แชท กันอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้ระหว่างที่หันหลังให้ เป็นอะไรที่คุณคิดถึงเขามากๆคุณอยากจะพูดคุยกับเขาเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ชีวิตของคุณหรือว่าในใจของคุณค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะเหมือนกันเพราะเป็นไพ่5ดาบ ในความสัมพันธ์ยิ่งเขาหันหลังให้คุณมากเท่าไหร่ยิ่งห่างไปมากเท่าไหร่คุณจะ เหมือนประมาณว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับชาวราศีกรกฎมากที่คุณจะพยายามดึงเขากลับมาให้ได้นะคะ ไพ่6ดาบขึ้นมาเนี่ยการแยกกันอยู่คุณหวาดระแวงมากเลยนะมันเป็นทั้งความคิดถึงมันเป็นทั้งความระแวงมันเป็นทั้งความเหงา หลายอารมณ์ขึ้นมามากๆนะคุณคิดถึงเขามากคุณอยากพูดคุยหรือว่าอยากเดินทางไปเจอกันนะคะมีโอกาสว่าในเดือนเมษายนนี้ จะได้มีโอกาสเดินทางต่างประเทศร่วมกันหรือว่าต่างจังหวัดหรือไปพักผ่อนร่วมกันก็ได้นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอะไรที่เหมือนคุณพยายามสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาให้มันแน่นแฟ้นที่สุดเพราะมันเป็นไพ่7ไม้เท้าขึ้นมา Seven of Wands นะคะ แล้วก็มี6ไม้เท้าคุณกำลังฮิวตัวเองฮิวจิตใจของตัวเองไหมมันมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะเป็นไพ่2ดาบอาจจะเกิดจากความสับสนเกิดจากความไม่แน่ใจว่าคนที่คุณดิวอยู่เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ความรู้สึกของเขาที่แท้จริงเป็นยังไงเพราะผู้หญิงคนนี้ ถูกเอาผ้าปิดตาอยู่อะ แล้วก็ไขว้สลับกันเพราะฉะนั้นเหมือนคนที่บางครั้งไม่ได้เปิดรับ มุมมองอะไรใหม่ๆมากพอมากเท่าที่ควรเหมือนตกอยู่ในห้วงความคิดภวังค์ความคิดของตัวเองเพราะลักษณะที่เขาอยู่ตรงนี้เป็นลักษณะของคล้ายๆกากบาท ในความรู้สึกของอ้อคืออะไรที่มันเป็นแบบนี้เหมือนเขายังต่อต้านหรือปฏิเสธอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังเป็นทะเลที่มันอึมครึมเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้มันไม่นิ่ง ตัวของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎคุณไม่แน่ใจกับ คนคนนั้น หรือว่าอาจจะเป็นความหวาดระแวงที่เขาพบปะเจอผู้คนเยอะนะคะ กลัวว่ามัน จะเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์จะมีการสั่นคลอน นะคะ ทีนี้ไพ่ The Hierophant เข้ามาอีกไพ่พระคุณกำลังฮิวทุกๆอย่างฮิวจิตใจของตัวเองนี่แหละ มองทุกอย่างด้วยความเป็นบวกมองทุกอย่างด้วยความเป็นจริงสถานการณ์ความเป็นจริงหรือว่าอาจจะปลงมากยิ่งขึ้น นะคะ คุณอดทนมากนะคล้ายๆว่าเป็นคนที่ พยายามสร้างคุณค่าให้ตัวเองสร้างคุณค่าในเรื่องของทางจิตใจนะคะเพราะเป็นไพ่พระขึ้นมาทีนี้ Six of Wands ขึ้นมาต่อด้วย6ไม้เท้าความที่เป็น6ไม้เท้าเนี่ยจะบอกว่า ชีวิตความรักของคุณอ่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ง่ายคุณจะต้องฝ่าฟัน อุปสรรค จากคนที่ยังอยู่ในสถานภาพที่เป็นตัวเลือกตัวถูกเลือก ยังเป็นตัวเลือกอยู่แล้วคุณนะคะ จะขึ้นมาเป็นแบบคล้ายๆว่าขอยืนหนึ่งในความสัมพันธ์ไม่อยากให้เขาคนนั้น มองว่าคุณเป็น choice แต่อยากให้มองว่า คุณเป็น number one อะ only you เท่านั้นนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ้อมมองว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังกันมากๆนะคะจะมีการมาเจอกันพบปะเจอกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็คุณนะคะจะแสดงความเป็นเจ้าของมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเป็นลักษณะของไพ่ห้าดาบจิตใจเริ่มแบบเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายๆว่าหึงหนักมากหวงหนักมากอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ Strength คุณอยากควบคุม control คนคนนั้นน่ะ อยากให้เขาเป็นลูกไก่ในกำมือนะคะ ไพ่พระเข้ามาอีกแล้วอยากให้ใจเย็นๆนะคะช่วงสถานการณ์ที่คุณอาจจะนิ่งความนิ่งของคุณนะคะมันอาจจะทำให้ฝ่ายนั้นเขาไม่เข้าใจก็ได้นะคะว่าคุณนิ่งเพราะอะไรเขากำลังสงสัยคุณอยู่ก็ได้เรื่องราวอาจจะสลับกันเขากำลังหวาดระแวงคุณอยู่ก็ได้ทีนี้ ต้องมีการพูดคุยสื่อสารพูดความจริงออกไปค่ะอย่าปกปิดนะคะยิ่งปกปิดมาเท่าไหร่เขาจะยิ่งหาคำตอบแล้วเรื่องราวมันจะบานปลายนะคะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเขาได้รู้คำตอบแล้ว เราจับได้ว่าถูกโกหกนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณมันมีโอกาสต่อนะคะเพราะว่าเป็นไพ่สองถ้วยนี่แหละดูไพ่ Oracle บอกว่า you deserve love นะคะคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักครั้งนี้เพราะพวกคุณเป็นคนที่ เหมาะสมกันมากนะคะเพราะเป็นไพ่สองถ้วยคุยกันรู้เรื่องเคมีตรงกันที่สุดแล้วคงไม่มีใครคุยรู้เรื่องเท่ากับคนคนนี้แม้ว่าจะหันหลังให้กัน ถอยหลังออกมาคนละก้าวหรือว่าห่างไกลกันสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นยิ่งคิดถึงกันมากขึ้นนะคะความที่ ทำไมถึงบอกว่าคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักในครั้งนี้อ๋อ ในเชิงความหมาย จริงๆคุณเป็นคนที่จิตใจดีอะนะคะ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักดีๆ เจอคนที่มี ความเท่าเทียมกันในเรื่องของความรู้สึก ความละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่เก่งในหน้าที่การงาน อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือ ต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกันด้วย ถึงจะไปด้วยกันได้อย่างแบบ ราบรื่นนะคะ ทีนี้ worth waiting for แล้วก็ waiting คุ้มค่าในความรอคอยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆ worth waiting for นะคะ เพราะว่า น่าจะเป็นอุปสรรคทางใจทางความรู้สึกจะต้องผ่าน ความเจ็บปวด หรือว่าใช้คำพูดที่มีการด่าทอ ไม่ได้ให้เกียรติกันบางครั้งเนาะในบางครั้งเนี่ย พอสำนึกผิดแล้วก็มาง้อกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วอุปสรรคของพวกคุณค่อนข้างเยอะมันไม่ใช่แค่เรื่องในเรื่องของความรู้สึกของคนสองคน แต่มันเป็นในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้น ไพ่ห้าดาบเนี่ย อาจจะเป็นตัวที่สื่อว่าอุปสรรคเยอะมากๆ พยายามฝ่าฟันกันมามากๆพอสมควร worth waiting for มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่จะได้รับความรักในครั้งนี้ คุ้มค่าที่จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุด สุดท้ายจบที่อะไรชาวราศีกรกฎ wedding นะ จะได้แต่งงานแล้วนะคะอาเชียชาตินี้จะได้แต่งงาน <laughs> ล้อเล่นนะคะ ก็คือมีหลายคนมาดูดวงกับอ้อเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าชีวิตนี้จะได้แต่งงานไหมมันก็เป็นอะไรที่ เข้าใจในความรู้สึกของคนที่เหงาเนาะ ช่วงนี้สถานการณ์ณตอนนี้ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย จะมีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายมาเกี่ยวข้องแล้วแหละ เพราะไพ่สองถ้วยน่าจะแบบ เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าโอ้คนนี้เป็นคนที่ใช่ยังไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแล้ว เหมาะสมกันที่สุดนะคะ เป็นคล้ายๆกิ่งทองใบหยกแล้วนะ ไม่ต้อง กังวล ไม่ต้อง วิตกกังวลหรือว่าหวาดระแวงกันจนมากเกินไปนะคะ สิ่งที่ควรจะพยายามจะทำนั่นคือ พยายามสร้างฐานะมากกว่านะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบ ให้เหมาะสมกับความรักดีๆ กับคนที่เขาคู่ควรกับคุณด้วยนะคะ เพราะเป็น Queen of Wands ว่าคนนี้มีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎมากพอสมควร ที่พอจะทำให้เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้คุณนะคะอยากจะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา แล้วก็อยากจะเดินทางไปเจอเขาหรือว่าใช้เวลาในช่วง long holiday ด้วยกันก็ได้นะคะ จะมีการได้เจอกันแล้วมันเป็นความสุขที่happy มากขึ้นนะคะ ยินดีกับคุณด้วยนะ มันอ้อมมองว่ามันเป็นอะไรที่ จะถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักเพียงแต่ว่าในอะไรที่มันขมุกขมัวมันไม่ชัดเจนนั่นนะคะ นั่นคืออุปสรรคของพวกคุณ คุณแค่ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้คนที่ดีลกันอยู่ คนที่หยุดดีลกันอยู่ในที่นี้คือ ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่มีอะไรที่ จะเรียกว่าอยู่ในสถานะไหนเหมือนคนเป็นคนคุยเนี่ยเพราะเป็นไพ่สามเหรียญ คุณกำลังรอคอยเนาะรอคอยความชัดเจนแต่ไม่กล้าพูดในใจอะอยากรู้มากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อไหร่สถานภาพจะไปต่อกันได้ บางครั้งเหมือนคุณท้อคุณก็หันหลังให้เขาแต่เวลาเมื่อไหร่ที่คุณท้อคุณมันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างมีพลังงานอะไรบางอย่างสามารถดึงดูดให้คุณกลับไป อยู่ในความสัมพันธ์กันต่อแล้วก็อยู่กันแบบอึมครึมขมุกขมัวนะคะเพราะเป็น The Moon เข้ามา นี้ความเป็น The Moon คืออะไรอะคะอยากรู้จังเลยเนาะ ความนิ่งไงความนิ่งของเขามันทำให้คุณตกใจว่า ทำไมถึงนิ่งไปทำไมคุณแล้วคุณก็เกิดอาการสงสัยว่าเขาเปลี่ยนใจเขาปันใจไปหาคนอื่นหรือเปล่าเพราะเป็นไพ่สองดาบเข้ามาอีกนะคะ อันนี้เขานิ่งเนี่ยเขาทำงานค่ะเนาะมันเป็นความเบื่อแล้วเขาไม่อยากวิ่งไล่ล่าหาความรักด้วยมันเป็นช่วงที่เขาต้องทบทวนกับเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการพักผ่อนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยเนาะ ความรักดีๆก็ต้องผ่านความอดทนผ่านความเข้าใจ ต้อง ผ่านการเจียระไนให้มันเป็นความรักที่มีคุณค่านะคะอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันไม่ใช่เพชรอะเหมือนเป็นหินเป็นกรวดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณน่ะ รักษา ความสัมพันธ์รักษาคนที่ใช่ของคุณเอาไว้ให้ดีที่สุดนะคะ มีอะไรคุณต้องคุยคุณต้องเคลียร์นะคะอย่าคิดไปเองอะไรที่คิดไปเอง เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดวันหนึ่งคุณจะเสียใจแล้วคุณจะย้อนกลับมาหา เหตุการณ์เดิมๆไม่ได้ย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้วันหนึ่งเขาอาจจะเดินจากคุณไปเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ต้องให้ความชัดเจนค่ะต้องมีจุดยืนในเรื่องของความคิดด้วย อยากรู้แต่ไม่กล้าถามประมาณนั้นนะคะ แต่ปลายทางนี้มันก็เป็นอะไรที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ชัดเจน ทีนี้ถ้าเป็นคนที่โสดนะคะเป็นยังไงบ้างคนโสดค่ะขออนุญาต เก็บตรงนี้แล้วกันเนาะมันเยอะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสด สามเหรียญจะมีคนเข้ามาคุยไหมเพราะว่าเหมือนในลักษณะเหมือนคุณกำลังเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมในเรื่องของหน้าที่การงานงานเซลล์งานขายหรือการประชุมพบปะผู้คนเยอะแยะต่างสาขาหลากหลายสาขาก็ได้หรืออาจจะเป็นการสัมมนาก็ได้นะคะที่คุณจะได้เข้าณตอนนี้ทีนี้ ความเป็นสามเหรียญ ก็มองว่าคุณจะได้ พบ ความรัก จากการโคชชิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งงานสัมมนาก็ได้ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงงานสายเดียวกัน นะคะ ทีนี้ความที่เป็นไพ่สามเหรียญเลข3บอกว่าเป็นเลขแห่งการสังเคราะห์การรวมตัวนะคะ มันเป็นอะไรที่เอามาว่ายังเป็นพลังบวกอยู่ในสำหรับสามเหรียญนี่การเป็นการเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนไม่ใช่แลกเปลี่ยนความรู้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ แต่ตัวของคุณอ้อมองว่าคุณยังคิดถึงคนที่เขาติดอยู่ในความรู้สึก อาจจะเป็นคนที่จากกันมาด้วยแบบสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะเป็นห้าดาบในใจของคุณแบบเหมือนเจ็บอะ เจ็บแล้ว ค่อนข้างจะเข็ดอยู่นะคะ มันเป็นอะไรที่ถ้าจะให้คุณหันหลัง ถอยกลับไปหาคนคนนั้นมันก็เป็นเรื่องยากกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตเนาะ ฉะนั้นอ้อมมองว่าเหมือนคุณกำลังตั้งการ์ดสูงว่าคุณจะไม่กลับไปแบบนั้นอีกแล้ว แต่คนนั้นเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ วางท่าไว้ท่าเยอะเหมือนกันว่าเป็น Queen of Wands เนี่ยเขาจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีความเป็นคนที่ active มากมากๆ มีเกณฑ์ว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเก่า เขาจะกลับมาหาคุณเขาจะติดต่อกลับมา นี่การติดต่อกลับมาเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกครั้งที่เขาติดต่อกลับมาหาคุณ เพราะในลักษณะ แบบนี้นะคะ คนที่โสดอ่ะ จะมองว่าการกลับมาในครั้งนี้ เหมือนกลับมาให้คุณแก้แค้นหรือเปล่า <laughs> อยากจะใช้คำนี้เลยนะคะ เหมือนคุณกำลังประกาศประกาศสิทธิ์อยู่อะว่า คุณไม่ได้ง่ายอย่างเมื่อก่อนแล้วนะ คุณไม่ใช่ของตายอย่างเมื่อก่อนแล้วนะ คำพูดอ้ออาจจะ ดูกระแทกใจไปนิดนึงนะ อันนี้ มันดึกมากนะคะ เที่ยงคืนกว่าแล้วตอนนี้ ใช้คำพูดนึกไม่ออกมาติดอยู่ในใจแต่ไม่สามารถอ่านเรียบเรียงออกมาได้อย่าง smooth สักเท่าไหร่ ขออภัยนะคะ นี่จะบอกว่าความที่เป็น The Moon เนี่ย คือเหมือนมันติดอยู่ในใจติดอยู่ในความรู้สึกอะ กว่าคุณจะรักษาใจตัวเองได้ กว่าคุณจะฮิวตัวเองขึ้นมาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย พอคุณฮิวตัวเองได้ เขาก็ทิ้งคุณไป มันเป็นอะไรที่ วนลูปอะค่ะ เหมือนเห็นความรู้สึกของ เหมือนเขาเล่นกับความรู้สึกของกรกฎคนโสดเนี่ย อยู่ตลอดเวลา แต่กลับมาคราวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะมีคนอยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว เพราะเป็นไพ่สองถ้วยไพ่สามเหรียญ แต่สำหรับคนที่เขาติดต่อกลับมา คนเก่าที่เขาติดต่อกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่ห้าดาบคุณไม่เอาแล้วอ่ะ คุณเหมือนคุณกำลังต่อต้านหรือว่าเข็ด กับคนคนนั้นมากๆนะคะ น่าจะเป็นการแบบ ปฏิเสธ ออกไป หรือว่าคุณอาจจะปฏิเสธเลี่ยงๆนะคะ เป็นการส่งสัญญาณให้เขารับรู้ว่า คุณก็ไม่ได้เล่นกับเขาเหมือนเดิมแล้ว ตั้งการ์ดสูงเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นไพ่ Page of Swords เนี่ย เห็นไหม กลับมาครั้งนี้คุณนิ่ง คุณหนักแน่น The Emperor คุณทบทวนกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ มาประกอบกับไพ่สี่ดาบด้วยไพ่ Emperor นะคะ แล้วคนที่กลับมาอาจจะเป็นราศีเมษก็ได้ธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ The Emperor เนี่ย ไพ่หมายเลข4อันนี้ก็สี่ดาบ มันคือความนิ่ง นิ่งเพื่อทบทวน แล้วก็ฮีลตัวเองด้วยกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณเจ็บมามากพอสมควรน่ะ เจ็บจนคุณได้เรียนรู้ว่า ธาตุแท้ของคนคนนั้นเขาเป็นยังไง นะคะ แล้วรู้ว่าสิ่งที่เขาเข้ามานั้นเขาต้องการอะไร ในลักษณะของการกลับมาครั้งนี้ มันก็ไม่ได้มี เป็นความรักสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ไหม เพราะว่าเป็นแบบเดอะมูนเข้ามา3เหรียญ5ดาบกลับมาเพื่ออยากจะเอาชนะ แต่ตัวคุณนะคะอาจจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งที่เขามีคุณค่ามากพอที่จะทำให้คุณนะคะ มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ เป็นช่วงที่ปฏิเสธ คนในอดีต ได้อย่างแบบเหมือนเป็นคนที่ชนะอยู่เหมือนกันนะ แต่ตัวคุณค่อนข้างจะนิ่งค่ะไม่เอาแล้ว เบื่อไม่สนใจเพราะเป็นไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาอิกนอคนคนนั้นเพิกเฉยไปเลย เขามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ มาเอาอกเอาใจคุณก็เฉยๆไม่อยากได้ เพราะคุณเจ็บมาเยอะแล้ว มันกลายเป็นความรู้สึกที่เย็นชานิ่งๆไปดีกว่านะคะ แล้วก็คุณไม่ได้ใช้ คุณไม่ได้ตัดสินอะไรทุกอย่างด้วย อารมณ์ความรู้สึกแต่คุณกำลังมองถึงสถานการณ์ความเป็นจริง ผลที่คุณได้รับ เพราะว่าเป็นไพ่ Queen of Pentacles คุณยังจับเหรียญอยู่ไม่กอดไม่ปล่อย เพราะแสดงว่าคุณยังกอดความเจ็บช้ำนั้นอยู่ไหม แล้วคุณก็มองเหมือนคนที่มีสติตาสว่างมากยิ่งขึ้นไพ่5ดาบเนี่ย มันเป็นลักษณะขึ้นมาใครก็มองว่า ชัดเจนแล้วแหละ มองเห็นอะไรที่ชัดเจน ว่าอาจจะมาเพราะผลประโยชน์นะคะ ไม่ได้รักกันที่แท้จริงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าคุณชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ คุณเข้าไปคุยได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าก็อย่าคาดหวังเยอะ อยากให้คุยกันไปเรื่อยๆ ในลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ที่ขึ้นมาในไพ่ก็คือว่าคนที่โสดเนี่ย มีโอกาสคุณได้พบเจอคนต่างประเทศชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาหายจากคุณไปอ่ะ แต่น่าจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยก็ได้ เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ถ้าอย่างที่อ้อบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าถ้าเป็นแฟนเก่ามาขอคืนดี คุณน่าจะไม่คุยด้วยเหมือนคุยผ่านๆ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง หรือว่าแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าคุณไม่ได้มีใจแล้ว แล้ว คนโสดเนี่ย ถามว่ามีโอกาสคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ไหม หรือว่าคุณจะสมหวังกับคนที่คุณแอบมองแอบชอบหรือพยายามคุยกับเขามาเนี่ย คุณจะได้ไหม มันเป็นความรักที่จะต้องมีความพยายามกันนะคะ เพราะเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเนาะ พยายามอีกนิดนึงนะคะ ที่เชื่อว่าอ้อเชื่อว่าคุณคงไม่ปล่อยคนคนนี้ให้หลุดมือไป นี่ไพ่ Oracle บอกว่า you deserve love worth waiting for แล้วก็ waiting นะคะ ก็คือ คุ้มค่าที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้ คนที่ใช่กำลังเข้ามา แล้วคุณเหมาะสมมากที่จะได้รับความรักในครั้งนี้ เหมาะสมกับความรักในครั้งนี้ที่ จักรวาลเขาให้มาแล้วอะค่ะ คนที่ใช่เขากำลังชูดธนูอยู่อะ กำลังชูดไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเขากำลังอาจจะเป็นคิวปิดไหมข้าง ตรงเนี้ยนะคะ เป็นกามเทพกำลังแผงศรไปให้คุณ เอาไปให้คนที่ เขาเหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ Worth waiting for คุ้มค่าที่คุณรอคอยมาตั้งนานแสนนาน หรือคุ้มค่าที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคพยายามเอาชนะใจคนคนนั้น หรือ คุ้มค่ามากๆที่คุณเฝ้ารอในเวลาที่เหมาะสม ในที่สุดเป็นไงคะ จบที่ wedding สถานการณ์เกี่ยวข้องกับการแต่งงานมาแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากๆ แล้วก็รู้ความต้องการในความรู้สึกของตัวเองว่าที่แท้จริงอ่ะ คุณรักใครกันแน่ ใครกันแน่ที่เขาเหมาะสมกับคุณ แล้วก็หวังดีกับคุณที่สุดนะคะเนาะ มันเป็นอะไรที่เป็นโมเมนต์ที่ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดหรือไม่โสด ทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่มีความรักเนาะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จสมหวัง กับความรักกับคนที่ใช่นะคะ การ in love มันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดนะคะทำอะไรก็โลกมันสีชมพูหมด ขอให้คุณ อยู่ในโมเมนต์นี้ไปตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัว แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามให้กำลังใจกันนะคะ พบกันอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ สวัสดีค่ะ